สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องเส้นขนานนะคะ เด็กๆจ๋าบทนี้นะคะเส้นขนานของเราเนี่ย จะเรียนทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ จะเรียนทั้งหมดสี่เรื่องนะคะเรื่องแรกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเติมนิดนึง เรื่องแรกของเรานะคะก็คือเรื่องเส้นขนานกับมุมภายในค่ะ เรื่องที่สองนะคะก็คือเรื่องเส้นขนานและมุมแย้งค่ะส่วนเรื่องที่สามเป็นเรื่องเส้นขนานกับมุมภาย เรื่องเส้นขนาน เส้นขนานและมุมภายนอกกับมุมภายในนะคะกับเป็นกบนะลูกอุ้ยกบกบ อ่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะคือเส้นขนานและรูปสามเหลี่ยมค่ะไปดูเรื่องแรกกันเลยค่ะเส้นขนานและมุมภายในจะเป็นอย่างไรไปติดตามตอนต่อไปกันเลยค่ะ อ่า เด็กจ๋าเรื่องเส้นขนานกับมุมภายในนะคะ ก็ทำไมคะจะมีชื่อหรือชื่อมุมของเขาที่นำมาใช้นะคะก็คือมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะเรื่องแรกของเราเอามาดูซิมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะครูมีรูปมาให้นะคะ มีส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะคะ เส้นตรงชื่อหายนะคะ ขออนุญาตเติมชื่อนะคะ โอ้สีนี้ไม่งามไม่เอาเปลี่ยนสีนะคะ อ่าเป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงอะไรเอ่ย เส้นตรง P Q กับเส้นตรง R S ก็แล้วกันนะคะ ที่เด็กจ๋าครูนะคะมีเส้นตรง พี คิว นะคะเส้นตรง พี คิว กับเส้นตรง อาร์ เอส นะคะ เราก็มี เอ บี เนี่ยเป็นเส้นตัดนะคะ มีเส้น เอ บี นะคะเป็นเส้นตัดนะคะ อ่า เป็นเส้นตัดค่ะ เราเรียกมุมหนึ่งและมุมสองว่ามุมอะไรคะเราเรียกมุมหนึ่งและมุมสองว่า ว่ามุมอะไรคะมุม ภาย ในอ่า เราเรียกมุมสองและมุมหนึ่งว่ามุมภายในที่อะไรคะ ที่อยู่ บน บนอะไรคะ บนข้าง เดียว กัน ของอะไรคะ ของเส้นตัดนะคะ โอเคไหมคะ เราเรียกมุมหนึ่งและมุมสองนะคะ ว่าเป็นมุมภายในอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ล้วนเป็นภายในทั้งคู่ใช่ไหมคะ แต่หนึ่งกับสองเนี่ยค่ะ เขาอยู่ฝั่งเดียวกัน คือฝั่งซ้ายของเส้นตัดลูกเห็นไหม อยู่ฝั่งซ้ายของเส้นตัดนะคะ เราจึงเรียกเขาว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ มุมสามกับมุมสี่ของเราก็เรียกว่าอะไรคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเช่นเดียวกันค่ะ อ่า เรียกว่า มุมภายในนะคะ ที่ อยู่ บนอะไรคะ ที่อยู่บน ข้างเดียว กัน ของ เส้นตัดนะคะ เด็กๆจ๋าดูคลิปไปแล้วนะคะ อย่าลืมเอาชีตขึ้นมาดูด้วยนะคะ ชีตเรื่องเส้นขนานนะคะ เพราะว่าเนื้อหานี้นะคะ เอามาจากในหนังสือของสสวท และก็เอามาจากในชีตที่ครูเนี่ยทำไมคะ แจกให้นักเรียนไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแล้วนะคะก็จดเนื้อหาและความรู้ที่มีนะคะ ลงไปในชีตด้วยนะคะ อาจจะดูแล้วก็สต็อปแล้วก็จดนะคะ แล้วก็ฟังต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ สรุปว่ามุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดมุมหนึ่งกับมุมสอง มุมสามแล้วก็มุมสี่รู้แล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ถ้าเส้นขนานกัน ถ้า พี คิว ขนานกับ อาร์ เอส จะเกิดอะไรขึ้นคะ อ่า นักเรียนค่ะ ถ้าครูนะคะใช้ โปรแกรม จี เอส พี นะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า มุม ถ้าเกิดเส้นมันขนานกันนะคะ มุมหนึ่งกับมุมสองเนี่ยรวมกันมันจะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เดี๋ยวครูส่งคลิปของโปรเจกต์สิบสี่ให้นักเรียนดูนะคะ เพราะว่าคุณครูนะคะ เขาใช้ โปรแกรม จี เอส พี นะคะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าถ้าเส้นขนานกันนะคะ มุมภายในรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ครูขออนุญาต สรุปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวครูแสดงให้ดูนะคะลูก อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ครูขออนุญาตสรุปเลยนะคะว่า สรุปก็คือสมบัติของเส้นขนานสามข้อนะคะ ที่ข้อแรกบอกว่าอะไรคะ เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ถ้าเส้นตรงทำไมคะ ขนานกันแล้ว เอ่อ เส้นตรงนะคะจะขนานกันนะคะ ก็ต่อเมื่อขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ เราเจอคำว่าอะไรคะ ก็ต่อเมื่อค่ะ เจอคำว่าก็ต่อเมื่อแปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรลูก แปลว่าถ้าเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน มุมภายในรวมกันต้องมีขนาดเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบ และทางกลับกันนะคะ ถ้ามุมภายในนะคะ รวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว จะได้ว่าเส้นคู่นั้นทำไมกันคะ ขนานกันนะคะเด็กๆ อ่า แบบนี้นะคะ ที่อธิบายไปแล้วนะคะ ก็คือถ้าเส้นตรงทำไมคะ ขนานกันจะสรุปได้ว่ามุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ และทางกลับกันนะคะ ถ้ามุมภายในรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว เส้นตรงคู่นั้นขนานกันนะคะ อ่ะ ดูต่อนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพิจารณา เอ บี กับ ซี ดี นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาเส้นตรงส่วนของเส้นตรง เอ บี กับ ซี ดี นะคะ ว่าขนานกันหรือไม่ อ่า เพราะเหตุใดเราอย่าลืมนะคะว่าถ้ามุมภายในรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะทำไมคะ ขนานกันนะคะ เด็กๆจ๋าสัญลักษณ์ที่ครูเขียนในมุมเก้าสิบใช่ไหมคะ และทั้งคู่เนี่ยก็เป็นมุมภายในด้วย ดังนั้นเราจึงนำมุมภายในบวกกันนะคะ ก็คืออะไรคะ เก้าสิบ บวกกับอะไรคะ เก้าสิบ บวกกับ เก้าสิบ มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าอะไรคะ สรุปได้ว่าเส้นตรง อันนี้เป็นเส้นตรงนะลูก ไม่ใช่ ไม่ใช่ส่วนของเส้น อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ ไม่ใช่เส้นตรงนะคะ อ่า เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี ค่ะ เพราะอะไรคะ เหตุผลก็เพราะอะไรลูก เพราะอะไรนะ เพราะมุมภายใน ที่อะไรคะ ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ทำไมคะ ทำไมเอ่ย รวมกันเท่ากับเท่าไหร่คะลูก อ่า รวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ โอเคนะคะ สรุปว่าถ้ามุมเนี่ยรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย เราสรุปได้ว่ามุมอะไรคะ พูดข้ามไปนิดนึง มุมอะไรคะ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันนะคะ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เราสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นั้นทำไมกันคะ ขนานกันค่ะ ดังนั้นถ้ารวมกันไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปลว่าเส้นตรงคู่นั้นขนานกันไหมคะ ไม่ขนานกันนะคะขออนุญาตนะคะ คัดลอกนิดนึงนะคะ เผื่อโอกาสหน้านะคะ จะได้ใช้ มาดูคู่นี้สิคะ คู่นี้หนึ่งร้อยสิบห้าใช่ไหมลูกหนึ่งร้อยสิบห้าบวกกับร้อย บวกกับหกสิบห้าเป็นมุมภายในทั้งคู่เลยค่ะ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบไหมคะ เท่ากันนะคะ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าอะไรคะ สรุปได้ว่าเส้นตรงทำไมกันคะ เอาไว้ตรงไหนดีนะ เราจึงสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นั้นทำไมคะ ขนานกันเหตุผลเพราะ มุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนที่มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดทำไมคะ รวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองค่ะ ที่ไม่พอนะคะ ขอประทานอภัยอ่าบวกให้ดูนะคะ จริงๆบวกต้องอยู่ข้างบนนะลูก เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะคะ แต่ที่ครูไม่พอ โอเคไหมคะ อ่าโอเคนะคะ ต่อมาค่ะ ดูข้อนี้ค่ะ ข้อนี้นะคะ มุมภายใน มุมภายในของเรา มุมแรกกลางกี่องศาคะ เก้าสิบห้า ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งมุมตรงนี้นะคะ แทนมุมเท่าไหร่คะ มุมแทนเท่าไหร่ลูก อ่า มุมฉากต้องเป็น เก้าสิบ องศาค่ะ ดังนั้น เก้าสิบห้า องศา บวกกับ เก้าสิบ องศา มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศาค่ะ แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือเปล่าคะ Oh no สรุปว่าขนานกันไหมคะ ไม่ขนานกันนะลูก เราจึงสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรง เอ บี ทำไมคะ ขนานหรือไม่ขนานนะ ไม่ ขนาน กับ เส้นตรงอะไรคะ ซี ดี ค่ะ เหตุผลเพราะอะไรคะ เหตุผลเพราะว่าอะไรลูก เพราะว่า มุมอะไรนะคะ มุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกัน อ่า มุมภายใน ที่อยู่ ข้างเดียวกัน ทำไมคะ รวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบไหมลูก เออ ไม่เท่ากับเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเน้นเปลี่ยนสีนะคะ ไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นั่นเองค่ะ อืม อ่ะ มาดูซิเอ่ย ข้อนี้ขนานกันไหมจ๊ะ เพราะเหตุใด อ่ะ สรุปว่าครูไม่เขียนเหตุผลให้ดูเลยนะคะ เด็กๆเขียนเองนะลูก อย่าลืมในชีตนะคะ อันนี้เอามาจากในชีตและในหนังสือของสสวทนะคะ ถ้าขนานกันแปลว่ามุมภายในบวกกันต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ ดังนั้นเช่นข้อสี่เนี่ย เราก็จับอะไรคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บวกกับอะไรคะ มุมภายในของเรา บวกกับหกสิบสามค่ะ ซึ่งถ้าบวกแล้วเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ เราสามารถสรุปได้ว่าได้ว่าอะไรคะ เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี ค่ะ เหตุผลเพราะอะไรลูก ขออนุญาตไม่เขียนเหตุผลนะคะ เด็กเขียนเอาเองนะคะ เอ บี ขนานกับ ซี ดี ค่ะ เพราะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ เพราะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อห้าของเรานะคะ ข้อห้าของเราดูสิคะ มุมภายในของเรา มุมแรกมีขนาดเป็น สี่สิบเจ็ด ค่ะ มุมที่สองมีขนาดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะ เราก็เลยนำอะไรคะ สี่สิบเจ็ด ค่ะ บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ซึ่งมีค่าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด องศาค่ะ สรุปข้อนี้ขนานไหมคะ อ่า ไม่ขนานกันนะคะ ไม่ขนานกันค่ะ ก็คือ เอ บี ไม่ขนานกับ ซี ดี นะคะ เหตุผลเพราะอะไรลูกเขียนต่อเองนะคะ เหตุผลก็เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกันแล้วไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ ข้อหกอะไรคะ มุมนี้กี่องศาลูก มุมนี้กี่องศาคะ ภายในมุมนี้เป็น เก้าสิบ ค่ะ โอ้ย เก้า ไม่สวยเลยขออนุญาตนะคะ เก้าสิบ ค่ะ ข้อนี้เราก็นำ เก้าสิบ บวกกับอะไรคะ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ว้าว ว้าว ขนานไหมคะ ตอบว่าไม่อะไรคะ โอ้ ลืมบอกค่ะ เส้นอะไรคะ เส้นตรง เอ บี ไม่ ขนาน กับเส้นตรงอะไรคะ ซี ดี ค่ะ เหตุผล เพราะอะไรคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ อ่าต่อมาดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้ขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใด เอ้ย เขาบอกมุมอะไรมาให้เราเนี่ย หกสิบเจ็ด เป็นมุมอะไรคะ มุมภายใน แต่คู่กับ หกสิบเจ็ด ก็ต้องเป็นมุมนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องหามุมนี้ให้ได้ก่อนนะคะ มุมนี้มีขนาดเป็นกี่องศาคะลูก สองมุมนี้เป็นมุมอะไรกันคะ มุมแย้งนะคะ มีขนาดทำไมกันคะ อ่า เท่ากันก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ดังนั้นขออนุญาตตรงนี้แล้วกันนะคะ ที่น่าจะไม่พอเขียนนะ เขียนด้านล่างนะคะ อ่า เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ พอดีเลย เราจึงสรุปว่าอะไรคะ อ่า เส้นตรง เอ บี ทำไมคะ ขนานกับเส้นตรง ซี ดี เหตุผลเพราะอะไรคะ เพราะอะไรลูก เพราะมุมภายในที่อยู่ตรงค่ะ เพราะมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันแล้วมีค่าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นั่นเองค่ะ